ครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า หูเริ่มตั้งกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ฮึบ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  ชับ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 นี่ อ้วน อ้วน อ้วนมานี่แล้วอ้วน ปล่อยออกมานี่ก็จะไปขับถ่ายก่อนเนี่ย เริ่มขับถ่าย ดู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 อึเลยไปถึงก็อึก่อนเลย อึก่อนเลย นี่แหมนั่งกันหน้าเจียมเจียมเลย ไป ฟืบ ดูเจ้าอ้วนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งเจ้าอ้วนกันวันนี้เจ้าอ้วนจะย้ายบ้านแล้วนี่ดามหูสังเกตว่าเริ่มหลุดแล้วตอนนี้หูตั้งแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะ เฮ้ย อันนี้ ยายเขานะครับมูนิน พลอยนิน มูนินเป็นแม่ของพลอยนินนะครับ ใจดี มานี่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  ขอแกะหน่อยขอแกะหูหน่อยแกะหูหน่อยแกะหูหน่อยเนี่ย เนี่ย เรียบร้อยแล้ว หูตั้งยังโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตั้งไหม ตั้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวดามอีกสักทีก็ดีเนาะ ดามอีกสักที ตอนนี้ว่า อายุ 40-50 วันแม่หมาพฤติกรรมอย่างนี้ก็คือจะเริ่มไม่ให้กินนมแล้วนะครับจะเริ่มไม่ยอมให้ลูกดูดนมแล้วจะเริ่มรำคาญจะเริ่มแบบ ลูกหมาก็จะต้องกินเองนะครับ นี่อ้าวเสือ นี่ชื่อหมูหมูหมูมูหรือหมูหมู ไป ตัวนี้ชื่อเบ็ตตี้ เบ็ตตี้ เบ็ตตี้นี่เขาจะอยู่กับเราถึงเดือน จูนนะครับ เขาลูกค้าจะฝากไว้ บ้านยังไม่เสร็จ จะฝากไว้ถึงจูนอยู่กันยาวเลย น่าจะไปถึง 3-4 เดือนเลย นั่นยังถ่ายกันไม่เสร็จ เยอะครับเยอะ สบายกันแล้วทีเนี้ย อ้วน หู นี่ตัวนี้ก็หูตั้งแล้ว เห็นไงเก่งไหม เร็วมาก อ้วนเดี๋ยวหนูไปแล้วนะหนูต้องไปก่อนเพื่อนเลยนะ โอเค อ้าวทองคำ ทองคำ ทองคำเด็กประจวบนะครับ ก็ไปอยู่บางสะพาน ตัวนี้เหมือนพ่อเขาสีจะเป็นสีสวยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเสียเลือบดำๆนี่จะหลุดออกหมดจะเป็นเหลืองทั้งตัวเลย สวย แม่ไม่ให้กินนมแล้วแม่ขู่จะ งับลูก ครับ เล่นน้ำโคลน ครับอันนี้เดี๋ยววันนี้จะไปส่งอีกตัวหนึ่งครับสีนาคผู้หญิงจะไปอยู่กับอ้วนนะเนี่ย นี่ เฮ้ยช้าๆหน่อยดิไม่ทัน โอ้โห นี่เละตุ้มเป๊ะเลยเจ้าบ่าว สีนาคนี้จะเป็นสุนัขจมูกแดงเล็บแดงนะครับ นี่ นี่ครับจะไปวันนี้แล้วผู้หญิง นี่ครับอันนี้เราจะไปส่งสุนัขกันนะครับเป็นสุนัขสีแดงกับสีนาคนะครับอันนี้เจ้าอ้วนอันนี้เจ้าสีนาคยังไม่ตั้งชื่อทั้งคู่เลยครับแต่วันนี้เราจะเดินทางไปส่งลูกสุนัขกันที่บางบุตรอันนี้เขาจับคู่นะครับสีนาคเป็นสุนัขสีหายากนะครับตัวนี้เพศเมียตัวนี้สีแดงเพศผู้ อายุต่างกันประมาณเดือนหนึ่งนะครับ จะไปอยู่ด้วยกัน ครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ ไปเราไปเถอะไปเดินทางกัน ดู นี่ โอเค ไป สิ่งที่จะได้รับนะครับหลังจากที่เราสั่งสุนัขกับทางฟาร์มเรานะครับก็จะได้เป็น สมุดวัคซีน ทำการทำวัคซีน1เข็มหรือ2เข็มตัวนี้ทำไปแล้ว2เข็มนะครับแล้วก็ ใบเพชรดีกรี อันนี้ก็เป็นใบเพชรที่จะได้รับ แล้วก็มีเซ็นโอนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเดินทางไปส่งสุนัขกันนะครับส่วนของตัวผู้ยังใบเทสยังเสร็จเรียบร้อย อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ เอกสารพร้อมแล้วสุนัขพร้อมแล้วคนพร้อมแล้วไปเดินทางกันดีกว่าบ๊ายบาย ครับ คู่นี้ก็จะอยู่ที่ระยองนะครับ เราก็จะเริ่มออกเดินทางกันนะครับก็ อันนี้ก็เตรียมตัวพร้อมแล้ว โอเคครับล้อหมุน บางบุตร จังหวัดระยองนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ที่เราจะใช้ในการเดินทางนะครับ ก็ ปกติ ในจังหวัดระยองจันทร์ตราดหรือว่ากรุงเทพปริมณฑล ส่วนมากผมจะจัดส่งสุนัขให้กับลูกค้า โดยไม่ได้คิดค่าบริการนะครับ อันนี้ก็คือ ที่บ้านผมเอง ก็ มีพื้นที่ทำสวนยางนะครับแต่วันนี้เราโค่นไปประมาณ4 ปีแล้วกำลังปลูกใหม่ ครับผม ออกมาก็จะเป็น ติดถนน อยู่ในตำบลกระเฉดนะครับ อยู่หลังโรงเรียนบ้านไร่จันดี ฮะ ปึ๊บ มากันครับผม ชื่อ ส่วนข้างหน้าตรงนี้ก็คือบริเวณที่อนาคตเราจะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้และ สถานที่ท่องเที่ยวครับ เกี่ยวกับสุนัขภายหลังอาน ครับผม นี่เราก็เดินทางมา ใกล้ถึงแล้วครับ
วิ่งตรงต่อไป
GPS พามาก็คือตรงนี้ก็ อยู่ที่ บางบุตรบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
อีก400 เมตรเลี้ยวขวา
ใกล้ถึงแล้วครับ บ้านใหม่ของเด็กๆถึงแล้วนะครับ บ้านใหม่ของเด็กๆ โอเค ถึงบ้านใหม่แล้วครับ
ก็จับได้เหรอนะ
มีหมาสามตัวแล้ว
<laughs>
บ้านเราหมาสามตัวแล้ว ตัวเบอร์นะชื่อตัวเบอร์มีล็อกกี้กับมาเชลนะมาเชลนะ
มาเชลเหรอผู้หญิงชื่อมาเชลเหรอครับ
ให้บาคอย
นี่เอาตัวเบอร์
ไหน
ล็อกกี้กับมาเชล
ค่ะ
ล็อกกี้กับมาเชล มันจะพามันไปเดินเล่นเหรอ
พาเดินไปทางสนามหญ้า
พาไปเดินเล่นเลยเหรอ
แล้ว
ล็อกกี้
มันกลัวมันวิ่งหนีไงลูก
ล็อกกี้สำรวจ ล็อกกี้
เรียกตัวบือสิ มีล็อกกี้กับมาเชลมาเชลอีหวาเชลอยู่
ล็อกกี้
กัดอีหวา ดม
Oh my god.
<laughs>
เราจะไปไหนนะ
โอ้โหเนี่ยคนเลี้ยงเหรอ
อันนี้เร็ว
ตูดมือมันชื่อตูดมือ
อารมณ์ลมนี่เร็ว
นายจะไปไหนมาเซล นายจะไปไหนนะ มาเซล นายจะ
<laughs>
ไอ้ตัว ไอ้ตัวนี้
ผมจะมาเซล
มันน่ารักมากเลย
อันนี้เร็วล่มมาทางนี้
หูเพิ่งตั้งเองครับ
มันน่ารักมากเลย
น่ารักครับ
ดูตัว
เดินตามด้วย ตอนถ่ายคลิปนี่ถ่ายหาง
ใช่ไหมน้องตูดมัน
ครับ
นี่เร็ว มานี่
โอ้ย อึเลย
อือแล้วมันอือแล้ว
อึก่อนแล้ว กินเยอะ
อันนี้เร็ว
ตูดมือล็อกกี้ตูดมือแล้ว
ล็อกกี้เราเปล่า
ล็อกกี้ตูดมือ
จะไปไหนนะมาเซล
ล็อกกี้ตูดมือ
ระวังเหยียบมือมันนะ
พ่อเป็นคนสั่งมาพ่อเก็บที่
มาระวังมือนะลูก
ตูดมือ พี่หมา
สำรวจ สำรวจ ตอนนี้เขากำลังสำรวจบ้านใหม่
มันชอบเล่นเล่นของที่ นะ
กำลังทำรั้วเหรอครับ
ครับกำลังจะทำรั้วจะล้อมหมดเลยไม่ได้ไปไหนแล้ว
อ๋อครับผม
น่าจะประมาณสงกรานต์นี่แหละ
ครับ ล็อกกี้ แหม
มาเซล มาเซล เธอจะไปไหนนะ
วานไปไหน
มาเซลจะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหนนะ
รวมกันไหม
ตะมูตะมิมากเลย
จะวิ่งไปไหนมาเซล นายจะวิ่งไปไหน
นี่มารักแม่
อารมณ์ดีมากกระดิกตลอด
อารมณ์ดีเพราะว่านั่งขี้แตก
เธอจะไปไหน มาเซลพี่เหรอ
วางเดี๋ยวเพิ่งฉี่
เนี่ยมันฮะ
เดี๋ยวโดนน้อง
โอ้ย
บอกว่าเดี๋ยวโดนน้องครับ
น้องหมา
ตั้งมากเลย
เฮ้ย เอาหมาปลาหมาหมาให้หมากัน หมาป้าหมาป้า
มันยังปลาให้มันไปหรอกมันไม่มี
มันมีกี่มันไปแล้ว
มันไม่รู้จัก
พ่อคะพ่อซื้อขนมหมามาด้วยได้ไหมอ่ะ พ่อซื้อขนมหมาน่าจะได้ให้มันกิน ขนมหมาเพราะเรามีหมาแล้ว
ค่อยไปซื้อ
ซื้อโครงหาโคละ
มันแลชอบหวาแล้ว
นายชอบหมา
ไม่เป็นไรชอบแม่มากกว่ามันอ้อนแม่เลย
โอ้มันนั่งหาหวาด้วย
อันนี้เขาจะได้โตไปพร้อมกันนะ ตอนนั้นมาเมคินนี่เขายังเล็กมากมั้ง
ใช่อันนี้เล็กมาก
ขากลับนะครับ ก็วันนี้เราจะพาไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำดอกกาย สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดระยองอีกที่ไปดูกันนะ
อันนี้คนเยอะว่ะ อันนี้คนเยอะว่ะ
ครับ แล้วเอาเข้าเอาร้านนี้เหรอ
ไม่รู้ขับไปดูก่อน
ไปดูกันค่ะ ครับ ก็จะมา เที่ยวที่อ่างเก็บน้ำดอกกายแล้วก็แวะทานอาหารนะครับ ชู
ที่นี่ประเทศไทยกุ้งเต้น
ครับถึงแล้วครับที่นี่ประเทศไทย อ่างเก็บน้ำดอกกายชายน้ำ อันนี้
ครัว ดอกลายชายน้ำ
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดระยองก็ ไม่ใช่มีแค่ทะเลนะครับ ก็แวะมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำได้นะครับ บอสโก้ คอฟฟี่ โอเค สวยงาม คนตกปลา
เออ
สอยตูดซะทิ้ง
ตกปลา
นะครับ